สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับช่อง ชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็งวดที่แล้วนะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับในที่ในสูตร59ก็ยังเดินดีเข้าต่อเนื่องนะครับเข้าไปที่ใน09ตรงๆเลยนะครับเน้นๆนะฮะเน้นๆให้บนด้วยนะครับเนาะเนี่ยบนตรงๆนะครับก็ถูกโชคดีกันไปหลายท่านนะครับนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเลขที่ออก59เดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับมันก็จะมีสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับสูตรที่สูตร5สูตรเนาะถ้ามันไม่เข้าก็ปรับสูตรใหม่นะครับเสียดายให้ไป012เนาะมันมาออกเลขเรียงนะครับอ่ะก็เดี๋ยวในสูตร50เนี่ยก็คงต้องปรับใหม่นะครับสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสลับปะปนกันไปนะครับเนาะอ่ะก็มาตามในสูตรนี้กันนะครับอ่ะเลขออก09นำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็จะมี09นะครับอ่ะเอาช่วงล่าสุดนะครับช่วงล่าสุดในที่ใน09นี่ก็เอาในงวด ที่แล้วเนาะอ่ะ29 2 9 1 2 0 9นะครับอ่ะก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้ที่ออก09เหมือนกันนะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ในออกล่างนะครับเนาะ ก็คือ5 5 3 0 9 1 1ถัดมาเป็น1 7 2 4 2 0นะครับเนาะอ่ะนี่แหละช่วงก่อนหน้านี้นะครับถัดไปเป็น09เนาะ09ล่างออกเยอะนะครับ8 0 0 9 2 4นะครับถัดมาเป็น7 5 5 4 0 2นะครับอันนี้ก็ เนี่ยออก0220เลยนะครับ2ช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนาะ ไม่0ก็2แหละนะครับเนาะจะมาอีกไหมนะครับเนาะเหมือนในครั้งนี้2 4มา2 0อันนี้2 1อาจจะมา29เนาะอาจจะเป็น2ก็คือถ้า2มาก็คู่กันกับเลขคี่นะครับเนาะ แต่ตรงนี้เป็นคู่กันกับเลขคู่เนาะแต่มันมาคี่แล้วอ่ะในงวดนี้ ถัดมาในช่วงที่ออก09อีกนะครับเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นในที่ใน26 2 6 7 8 0 9นะครับถัดมาก็จะเป็นที่ใน5 5 7 0 5 3 6นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ใน ออกบนนะครับเนาะเนี่ยแต่ก็ยังมีศูนย์นะมีศูนย์อยู่ ในตรงนี้นะครับถัดมาก็เป็นในที่ในออกล่างนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 8 7 8 0 9 0 8นะครับถัดมาก็จะเป็นที่ใน6 1 9 3 3 9นะครับ ไม่มา0แล้วนะครับเนาะมา9นะครับ เด่น2กับ3ก็มีลุ้นนะฮะ9กับ0นี่ก็มีลุ้นนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายนะครับที่ออก09นะครับก็ออกล่างยังออกล่างอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็น3 3 0 0 9 8 7นะครับแล้วก็9 1 4 6 0 5นะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ เน้น9เด่น9เด่น0ด้วยกันนะครับเนาะ9กับ0เนี่ยจะมาอีกไหมจะออกอีกหรือเปล่านะครับเนาะถ้าจับดูแล้วนะครับตามสูตรนี่ก็คือ2ตัวจะมา1ตัว2ตัวมา1ตัวก็คือจับตรงเนี้ยนะครับบวกกันเนาะก็จะเป็นในที่ในหลัก งวดที่ออก09นั่นแหละนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับนำมาจับบวกกันเนาะแล้วก็จะจับมาลดแต้ม นะครับนะในช่วงนี้นะฮะ ก็จะเป็นในที่0บวกกับ9ได้9 9บวกกับ1ก็จะเป็น0ลดแต้มมาก็จะได้9นี่ก็มาใน0มาหน่วยนะครับมาหน่วยบนตัวนี้เหมือนกันนะครับก็9บวกกับ0ได้9 9บวกกับ2นี่ก็จะเป็น1ลดแต้มไปก็จะได้0อ่ะมา0นะก็ยังอยู่ในบนอยู่นะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบเนาะพันร้อยสิบ7บวกกับ8เป็น15เนาะ5บวกกับ0ใน5นะฮะก็จะเป็นในที่ใน5ลดแต้มไปเป็น4อ่ะก็มา5เนาะก็ยังอยู่ในบนอยู่เนาะแต่ก็ไปอยู่ในหลักร้อยนะครับแล้วก็ในตรงนี้นะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบนะก็9บวก0นะบวก0แล้วก็จะเป็นในที่ใน9ลดแต้มไปเป็น8อ่ะก็ยังมา9เนาะก็ยังอยู่ในบนอยู่นะครับตรงนี้เหมือนกันพันร้อยสิบนะครับก็9บวกกับ8นี่ก็เป็น7นะครับ ลดแต้มไปก็คือก็จะได้ในที่ใน6ก็ยังมาบนอยู่เนาะในหลักร้อยนะครับ ล่าสุดแสดงว่าอ่ะพันนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะก็2บวกกับ1ก็จะเป็น3นะครับลดแต้มไปก็จะได้2 2กับ3ติดไว้ในเด่นบนนะครับเนาะหรือติดไว้ในที่ในหลักร้อยนะก็ขอให้สูตรนี้เดินดีอีกแล้วกันนะครับซึ่งก็ได้ตัวนี้แล้วเนาะนะครับก็ตัวไหนที่จะมาจับกับตัวเด่น2ตัวนี้นะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วก็คือในตำแหน่งในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยงวดที่ออก09หลักร้อยงวดที่ออก09หลักร้อยบวก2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 ในหลักร้อย ล่าสุดก็ต้องบวก2ในหลักร้อยนะครับมาดูว่าจะมาไหมนะครับ หลักร้อยบวก2เนาะ2บวกกับ9เป็น11นะครับก็จะเป็นที่ใน1 1เพิ่มแต้มนะครับก็ได้ที่2 3 4นะมาไหมนะครับผลออก2 0นะครับ นี่ก็มี มาบนนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับหลักร้อยบวกกับ2ก็จะได้เหมือนกันกับตัวนี้นะก็คือ1 2 3 4นะครับผลออก0 2นะก็มีอยู่ในตรงนี้เนาะออกบนเหมือนเดิมนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเนาะออกบน รอบนี้จะมาบนไหมนะครับในช่วงนี้นะครับที่ออกบน09ออกบนเหมือนกันลองดูซินะฮะ ก็เป็น0นะครับ0 1 2 3เนาะหลักร้อยบวกกับ2นะผลออก05นะครับก็ มาใน05เนาะ แต่ถ้าเป็นบนเนี่ยก็ถือว่ามาอยู่นะครับ553เนี่ยก็มีอยู่ในตรงนี้ นะครับ เนาะก็ถ้ามันมาในหลักร้อยนี่ก็จับตัวนี้3ตัวได้เลยนะครับมาดูในช่วงนี้นะครับก็ หลักร้อยเนาะ9ก็จะเป็น1 2 3 4นะครับก็มาในที่ใน3993นะก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่แต่ก็ถือว่าสถิติก็มา บนนี่นะครับ 2-3 ช่วงแล้วนะฮะอันนี้ก็อาจจะมาบนด้วยเนาะ53เนี่ย นี่ตรงนี้ มาดูอีกช่วงนี้นะครับก็ได้6กับ7แล้วเนาะนะครับ หลักร้อยนะครับบวกกับ2นะครับก็จะเป็นที่1 2 3 4นะครับนี่แหละก็จะ ได้นะมาในที่ตรงไหนก็มาในที่ในนะครับ ล่างเนาะ เนี่ยแต่ถ้า บนนี้ก็อยู่ในหลักร้อย งวดล่าสุดนะครับนะหลักร้อยบวกกับ2 2บวก2ได้4ก็จะเป็นที่ใน4 5 6 7นะครับจับคู่เนาะก็จะเป็นที่ใน2 2 4 2 5 2 6 2 7นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน3 4 3 5 3 6 3 7นะครับนี่แหละ ชอบ2หรือชอบ3นะก็นำไปจับแล้วกันนะครับเนาะหรือมันอาจจะเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับถ้าเป็นคู่โต๊ดนี่ชอบเลขไหนนะครับเนาะถ้ามันจะมาคู่โต๊ดถ้าเป็นแบบนี้6สลับกันเนาะมาตำแหน่งมาหลักนี้รอบนี้ก็ต้องเป็น2 2มาคู่ มาขี้มาคู่2มาคู่แล้วก็ต้องมาขี้2 2 5 2 7 3ตัวลองจับนะลองจับให้นะครับ2 5 2 7หลังๆนี่มันมาคู่กันด้วยคู่5เป็น7 7 7 7 6 7 8มา6ใกล้เคียงกับ6 4 9 9 9บวกเท่าไหร่ได้4 9บวก5 3ตัวเนาะใครชอบซื้อไว้ติดไว้แล้วกันอย่าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีตามนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนาะนี่แหละ นะชอบตรงนี้หรือชอบในตรงนี้เนาะสำหรับในสูตร09นะครับก็ติดเด่น9เด่น0ไว้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเนาะมี0มี0มี0มี9เนาะมี0นะครับก็ขอให้สูตรเนี้ยมันเข้าเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับสูตรที่ออก09ตรงๆนะครับเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวมาใช้ได้อีกแล้วกันนะสำหรับในที่ในสูตรนี้ เนาะนี่เน้นบนนะครับ นี่นะก็ขอให้มาในตัวเน้นอีกแล้วกันนะครับเหมือนในรอบที่แล้วนะครับเนาะนี่แหละนะครับสูตร59เนาะ ก็นำมาจับบวกกันเพิ่มแต้มลดแต้มแบบนี้แหละนะครับที่มันออกเหมือนกันเนี่ยก็นำมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับหรือบางท่านอาจจะเอาชุดนี้อีกไปใช้ไปจับอีกหรือเปล่านะก็ลองนำมาจับแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ